บ้านหลังนี้ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากหรอก แค่ 30 ล้าน และมีรถสุดหรู กระเป๋าแบรนด์เนมแสนแพง อาหารสุดหรูทุกมื้อ และฉันชื่อเรยาฮอฟ ใครๆน่ะต่างก็บอกว่าฉันเนี่ยเป็นไฮโซตัวจริง และพวกเขาเนี่ยก็อยากจะเกิดมามีพร้อมทุกอย่างเหมือนกับฉัน แต่ความจริงสิ่งที่คนพวกนั้นยังไม่รู้เนี่ย ก็คือสิ่งที่ทุกคนได้เห็นก่อนหน้าล้วนเป็นของปลอม บ้าน 30 ล้านน่ะเหรอ เช่าค่ะ รถหรูก็เช่าอีก เสื้อผ้า เครื่องประดับ รองเท้า กระเป๋า ล้วนแต่เป็นแบรนด์เนม ก็เช่ามันทั้งหมด <laughs> คนพวกนี้นี่มันหลอกง่ายจริงๆเลยเนาะ หลายคนคงสงสัยว่า แล้วเงินที่เอาไปเช่าของแบรนด์เนมทั้งหลายเนี่ย จริงไหม จริงค่ะ แต่เป็นเงินกู้ ทุกอย่างสำหรับเรยาเนี่ยไม่มีอะไรยากเกินความสามารถหรอกค่ะ แต่ตอนนี้ที่เรยาเลือกที่จะบอกทุกคน เพราะทุกอย่างที่เช่ามา กำลังจะโดนยึดค่ะ และชีวิตไฮโซกำมะลอของเรยาก็กำลังจะจบลง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ฉันยังพอคิดทางออกดีๆได้อยู่นะ และทางออกเดียวที่ฉันจะเลือกนั่นก็คือ ไปเริ่มต้นใหม่ที่เกาะ Cahaya เกาะ Cahaya เป็นทางออกเดียวของฉัน ที่จะทำให้ความไฮโซของฉันเนี่ยจากจอมปลอม วันหนึ่ง มันจะต้องกลายเป็นจริง เพราะเกาะ Cahaya เนี่ยเป็นเกาะที่มีแต่ความสุข มีอิสระ แล้วเกาะนี้เนี่ยก็ยังสามารถอยู่โดยที่ไม่ต้องมีเงินก็ได้ เด็กไม่ต้องเรียน ผู้ใหญ่ไม่ต้องทำงาน แค่ปลูกผัก ทำฟาร์ม ตกปลา ก็สามารถหาเงินได้ละ ในตอนนี้เรยาจำเป็นที่จะต้องกลับบ้านก่อน เพื่อที่จะต้องมาวางแผนกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ และในที่สุดเรยาก็ตัดสินใจที่จะไปเริ่มต้นใหม่ที่เกาะ Cahaya จริงๆ แค่วันแรกที่เดินทางมาถึง ฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจแล้วค่ะ นอกจากฟ้าฝนจะไม่เป็นใจแล้ว เงินและสิ่งของต่างๆ ก็ถูกยึดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ในเมื่อเงินไม่มี เรื่องเช่าบ้านอยู่นี่ตัดทิ้งไปได้เลย แต่เหมือนสวรรค์ก็ยังคงใจดีและมีเมตตา ไม่ได้คิดจะลงโทษเรยามากขนาดนั้น เพราะบนเกาะแห่งนี้เนี่ยยังพอมีบ้านร้างที่จะให้เรยาเนี่ยสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ แต่ตอนนี้แม่สาวไฮโซกำมะลอของเราไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นหาเงินยังไงดี เพราะปกติ ก็กู้อย่างเดียว เฮ้ย ทำอะไรดีวะ คิดไม่ออกสักที ปกติชีวิตก็ไม่เคยจะมาตกอับอะไรแบบนี้เลย เอาวะเรยา นี่เมื่อวันนี้แกยังคิดอะไรไม่ออก ก็นอนพักผ่อนเหมือนที่ตลาดนี่แหละ อย่างน้อยก็มีหลังคาพอที่จะหลบฝนได้ และพรุ่งนี้ค่อยเริ่มต้นกันใหม่ ตื่นได้แล้วเลยา7 โมงเช้าแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ย7 โมงเช้าแล้วหรอ ถึงเวลาของจริงแล้วสินะ แล้วตอนนี้คิดออกหรือยังว่าจะไปทำอะไร ก็เท่าที่นั่งคิดดูแล้วเมื่อวานอะนะ ก็คิดว่าน่าจะตกปลาแล้วเอาไปขายที่ตลาดก่อนอะแต่ตอนนี้เนี่ยเงินในกระเป๋าของเรยาเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่าค่ะ การที่จะไปตกปลาก็จะต้องมีเบ็ดก่อน ซึ่งเบ็ดก็จะต้องใช้เงิน ซึ่งก็มีคุณพี่สุดสวยคนนี้นี่แหละ ที่เป็นผู้ใหญ่ใจดี เป็นเจ้าของร้านเบ็ดตกปลา เขาก็ยินดีที่จะให้เบ็ดตกปลากับเรยาค่ะ เพราะเห็นว่าอยากจะทำอาชีพสุจริต สิ่งนี้คงไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเรยาหรอกมั้ง เพราะเห็นก่อนหน้านี้ก็พูดว่าไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของชี ฉันจะต้องเอาชีวิตสุดมั่งคั่งของฉันกลับมาให้ได้ ฉันจะต้องเป็นไฮโซให้ได้ โอ๊ยทำไมการตกปลามันยากขนาดนี้วะ มันมีทางอื่นที่หาเงินง่ายกว่านี้ไหมวะเนี่ย จนมืดจนค่ำขนาดนี้แล้ว เลยามันก็ยังคงไม่ย่อท้อกับความพยายามของตัวเองค่ะ ยังคงที่จะตกปลาต่อไป แต่ตอนนี้เนี่ยปากท้องอ่ะคือสำคัญที่สุดนะ เห็นไหมล่ะ ซึ่งคนบนเกาะ Cahaya นี่คือใจดีสุดๆไปเลย เลยาได้ข้าวโพดปิ้งกินฟรีๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้ชีก็คงรู้สึกอยากพักผ่อนเลยเนอะก็เล่นยืนตกปลามาทั้งวันขนาดนั้นตั้งแต่เที่ยงวันจนตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วค่ะ เริ่มต้นมาวันนี้เป็นวันที่อากาศสดใสที่สุดตั้งแต่มาเหยียบที่เกาะ Cahaya เลย โอ้โห ลูกชิ้นปิ้งเหรอ ดูท่าเรยาจะไม่ไหวนะคะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาขายของของเรยาก่อนนะคะ ที่นางหามาได้อะทุกคนเพราะว่าชีก็หิวข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินค่ะ ดูสภาพดีคือชีไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันเลยค่ะทุกคน ก็ต้องมานอนที่ตลาดอีกเช่นเดิมนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยถึงตื่นไปอ่ะก็ยังไม่มีอะไรให้กินอยู่ดี พอตื่นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อเมล็ดต้นมะม่วงค่ะ เพื่อที่จะเอาไปทำฟาร์ม จากนั้นนะคะร้านขายมะม่วงตรงนี้เขาเปิดแล้วค่ะ ทุกคนก็ใช้เงินที่เราขายของมาเนี่ย เอามาซื้อของกินก่อนเลยค่ะคิดว่ามะม่วงเนี่ยก็น่าจะพออยู่ท้องได้นิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะก็เอาเมล็ดมะม่วงที่เราซื้อมาเนี่ยมาปลูกที่หน้าบ้านเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือมีประกาศนะคะ ได้เงินช่วยเหลือทุกคนผู้ประสบภัยพิบัติก็คือเมื่อกี้ฝนตกหนักมาก เขาก็เลยให้เงินสนับสนุนนะคะทุกคน 500 เอาละอยู่ๆก็มีเงินตั้งหลัก เราก็จะมาลงทุนกับการซื้อเมล็ดมะม่วงเพิ่มค่ะ จากนั้นก็มายืนขายของกันต่อเลยค่ะ ในแต่ละวันเนี่ยเลยาก็จะไปหาของเนี่ยที่สามารถซื้อแล้วเอามาขายต่อได้แบบนี้ค่ะ เพราะว่ากำไรดีมากๆ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ก็ยืนขายเบ็ดตกปลาค่ะ เฮ้ยขายของจนหมดแล้วก็แวะมาซื้อน้ำมะพร้าวกินให้ชื่นใจกันหน่อยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เรยาก็ติดใจกับการขายเบ็ดตกปลานี้มากค่ะทุกคน เพราะว่ากำไรเนี่ยหลักร้อยขึ้นเลยค่ะ แล้วมันก็จะมีลูกค้านะคะที่ไม่ซื้อแต่ว่าเอาเงินเนี่ยมาใส่กระป๋องให้เราแบบนี้ นอกจากมีคนให้เงินแล้วยังสามารถมีคนมาขโมยเงินเราได้อีกนะคะทุกคนโดนขโมยไป100ค่ะ หมดแล้วเรียบร้อย แล้ววันเวลานะคะก็ผ่านมาเรื่อยๆจนตอนนี้เนี่ยเรยาก็มีเงินพอที่จะแบบทำอะไรคล่องตัวมากขึ้นค่ะ จากที่ต้องยืนตกปลาอยู่ริมหาดตอนนี้ก็สามารถขึ้นเรือออกมาตกปลาน้ำลึกได้แล้วค่ะอุ๊ย ตู้ ATM ปลูกต้นไม้กว่าจะโตมันก็ใช้เวลานานอยู่จะกู้หรือไม่กู้ดี กู้เลยกู้เลย ชีวิตอันแสนสุขสบายรออยู่นะ คิดดีๆคิดดีๆที่ต้องมาที่นี่ก็เพราะว่ากู้เงินเยอะเกินไม่ใช่หรอ ไม่กู้ดีกว่า ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินเหมือนเดิมนี่แหละ ซื้อของมาแล้วก็ขายไป เร็วที่สุดแล้ว ขายของแบบนี้แหละ เราจะได้ไม่ต้องไปกู้เงินมาเพิ่มอีก เดี๋ยวชีวิตปัญหามันจะไม่จบไม่สิ้น ขายของเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่า ตอนนี้เนี่ยก็มีเงินพอที่จะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาใส่ในบ้านได้แล้ว ห้องน้ำก็มีแล้ว ชีวิตดีต่างจากวันสองวันแรกขึ้นเยอะ นอกจากการได้เงินซื้อของมาแล้วก็เอาไปตั้งแผงขายนะคะ เรยาก็ยังได้เงินจากการเอาของที่ซื้อเนี่ยมา deliver ที่ร้านนี้ค่ะ ซึ่งพวกของต่างๆนะคะที่เราซื้อเนี่ยแต่ละวันราคามันอาจจะไม่เท่ากัน สมมติว่า regular price ตรงนี้มันอยู่ที่3เมียวใช่ไหม Today Market วันนี้อาจจะ 10 ก็ได้ค่ะ อย่างไอ้เจ้า Jewel Spray อันนี้นะคะ เรยาใช้เงินเก็บเนี่ยซื้อมาอันละ 600 ค่ะ ซึ่งเราสามารถตั้งราคาขายได้สูงสุดถึง 1,800 เมียวกันเลยค่ะทุกคน และไอ้เจ้าสเปรย์อันเมื่อกี้นะคะ ก็ขายออกไปแล้วค่ะทุกคนขายได้ 1,200 ค่ะ แล้วต้นไม้ในเกมนี้เนี่ยใช้เวลานานมากๆเลยค่ะทุกคนในการปลูกกว่าจะโตก็คือ 10 วันของเกม inzoi เลยค่ะ เรยาคิดว่าเรยาเนี่ยมีตังพอที่จะทำไอ้เจ้าบ้านร้างเก่าๆอันนั้นอะให้กลายเป็นบ้านโมเดิร์นที่ทันสมัยขึ้นมาละ แต่การที่จะ renovate บ้านทั้งหลังเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้เงินแค่1,000-2,000ใช่ไหมล่ะคะทุกคน บอกเลยนะ เท่านี้ยังไม่พอสำหรับเรยา การที่จะกลับมาเป็นไฮโซอีกครั้ง เรยา ต้องมีเพชรเม็ด เป้ง <laughs> นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เรยาต้องการ
Come away with me, I make it okay. Oh, oh. Come away with me, I make it alright. Oh. I can feel your heart is drifting to another place for something new, for something true. Sometimes we need a getaway to find the miracles we still believe. So come away with me and I'll go with you.
Beyond the horizon.
Good morning, passengers. We'll soon be arriving at Cahaya.
I was a good girl, follow the rules, girl. Tried to make the whole damn world love me. But now I dance how I want, say what I mean. Got dreams too big to stay clean. Yeah, I was a good girl till I.